แร่ธรรมชาติธาตุอาหารพืชสารปรับปรุงดินสารปรับปรุงดินคือสารปรับปรุงคุณภาพสำหรับดินและอาหารที่พืชต้องการเป็นสารที่ช่วยเพิ่มโดยสิทธิภาพในการดูดซึมอาหารของพืชเหมาะสำหรับเกษตรกรที่ใช้ดินปลูกพืชมานานสารปรับปรุงดินประกอบด้วยแร่ธาตุอาหารที่พืชต้องการโดโลไม์ เป็นปูนชนิดหนึ่งเป็นธาตุอาหารรองเสริมแก่พืชที่มีส่วนประกอบของธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมเหล็กและซิลิกา้าซึ่งมีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตทำให้พืชแข็งแรงแคลเซียมกระตุ้นให้แตกตายอดดอกผลและรากช่วยสร้างผนังเซลล์สามารถป้องกันดอกและผลร่วงแมกนีเซียม ทำให้พืชเขียวทนทานไม่ซีดมีการเจริญเติบโตและพัฒนาการเป็นไปตามปกติเหล็กมีความสำคัญในกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชและทำหน้าที่เป็นโคแฟกเตอร์ซิลิกา้าช่วยให้ผนังเซลล์ของพืชมีความแข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคและ,มะแมลงรบกวนน้อยพืชไม่ล้มง่าย โดโลไมซ์บำรุงดินให้ร่วนซุยถ่ายเทอากาศได้สะดวกดินกดปล่อยธาตุอาหารที่ถูกตรึงไว้ป้องกันโรครากเนา่าโคนเนา่าที่เกิดจากเชื้อราไพทอปโทราและเชื้อแบคทีเรียแร่เมาเป็นวัสดุปรับปรุงดินที่ให้ทั้งแคลเซียมอีกทั้งยังช่วยปรับค่าความเป็นกรดด่างของดินให้สูงขึ้นอย่างช้า และยังเป็นแหล่งแคลเซียมที่มีประโยชน์สำหรับพืชปูนขาวใช้ปรับสภาพของดินและน้ำที่เป็นกรดให้มีค่า pH ที่เหมาะสมปรับโครงสร้างดินให้ร่วนไถพรวนได้ง่ายและทำให้แบคทีเรียบางชนิดในดินเปลี่ยนไนโตรเจนที่เป็นประโยชน์ต่อพืชใช้แก้น้ำกระด้างฮิวมิกเป็นสารอินทรีย์เนื้อผสม เป็นตัวช่วยปรับปรุงโครงสร้างภายในดินเพื่อให้เอื้อต่อการเจริญเติบโตของพืชสามารถปรับสภาพหน้าดินที่แข็งเหนียวให้มีลักษณะที่ร่วมซุยมากยิ่งขึ้นและช่วยเพิ่มสารอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชช่วยจับแร่ธาตุต่างๆที่จำเป็นต่อพืชได้ดียิปซัมหรือเรียกว่าเือจืดเป็นสารประกอบแคลเซียมซัลเฟตละลายในน้ำได้ดี ปรับสภาพดินเป็นกรดและดินเค็มได้อย่างมีประสิทธิภาพ